บทวิจารณ์ ดังที่นโปเลียนฮิลได้กล่าวไว้ว่า รายนามบุคคลที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น เป็นเพียงส่วนน้อยของมหาเศรษฐีกว่า 500 คน และผู้คนที่ประสบความสำเร็จในด้านอื่น ซึ่งฮิลได้ไปสัมภาษณ์มาก่อนที่จะเริ่มเขียนหนังสือคิดแล้วรวยรายชื่อเหล่านี้ยังไม่ได้รวมบุคคลซึ่งได้พบกับฮิล หลังจากเขาได้ตีพิมพ์หนังสือไปแล้ว และยังไม่ได้รวมบุคคลที่ไม่มีโอกาสได้พบกับเขา แต่ก็ประสบความสำเร็จจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าทั้งนโปเลียนฮิลและหนังสือคิดแล้วรวย ได้ร่วมกันสร้างเศรษฐีใหม่ขึ้นมามากมายกว่าครั้งใดในประวัติศาสตร์ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งว่า นโปเลียนฮิลสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้มากกว่าผู้ใดในประวัติศาสตร์ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจแทบทุกคนจะต้องพูดถึงผลงานของนโปเลียนฮิล เรายังพบเห็นอิทธิพลของฮิลในงานเขียนของเพื่อนร่วมสมัยของเขา เช่น เดล คาร์เนกี อาร์ นอร์แมน วินเซนต์ ฟิช ต่อเนื่องไปถึงนักเขียนนักพูดชื่อดัง เช่น ดับเบิลยู คลีแมน สโต ออก แมนดิโน และเฮิร์ต ไนติงเกิล ซึ่งได้ทำงานให้กับนโปเลียนฮิลและมูลนิธินโปเลียนฮิล เสียงสะท้อนแห่งหลักการของฮิลยังพบได้ในหนังสือของแวลรี่ เพมัส เอมอส แมรี่ เค แอช เคน บอชชาร์ด อดิเลด ไบรน์ หนังสือผู้แต่งคือแจ็ค แคนฟิลด์ และมาร์ค วิกเตอร์ เฮนเซน เดบบี้ ฟิล ชัคตี้ กาเวน จอห์น เกรย์ ซูซาน เจฟเฟอร์ บรูซ เจนเนอร์ ชาลี ทาแมนดัก โจน ทอมมี่ ลาเซอร์ดา ฮาร์ต ลิงเลเทอร์ โจน ลุนเดน ดาราแม็กเวลล์ มอส เจมส์ เรดฟิน ดาราเบอร์นี่ ซีเกิล โจเซ ซินวา ไบรอัน เทซี่ ลิเลียน เวอร์นอน และเดนิส เวสเลย์ สตีเวน โควีย์ ผู้เขียนหนังสือ มักจะกล่าวถึงอิทธิพลของนโปเลียนฮิลที่มีต่อเขา แอนโทนี โรบินส์ นักเขียนและนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของต้นทศวรรษที่ 21 ก็ได้ประกาศว่านโปเลียน ฮิลเป็นวีรบุรุษของเขา ผมพบว่าผู้ใดก็ตามที่ได้รับแรงบันดาลใจและนำเคล็ดลับของคาร์เนกี้ไปใช้ย่อมประสบความสำเร็จและในทางตรงกันข้าม ผมไม่เคยเห็นใครที่ร่ำรวยขึ้นมาได้โดยไม่ใช้เคล็ดลับเหล่านี้เลย จากข้อเท็จจริงสองประการนี้ทำให้ผมสรุปได้ว่าเคล็ดลับของศักยภาพในการนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จนั้นสำคัญมากกว่าสิ่งซึ่งเราได้รับจากสิ่งที่เรียกว่าการศึกษา เวลาที่คุณอ่านหนังสือเล่มนี้เคล็ดลับอาจโดดเด่นขึ้นมาจากหนังสือ และทำให้คุณเกิดความกระจ่างขอเพียงคุณเตรียมตัวให้พร้อม คุณจะได้ค้นพบมัน ไม่ว่าคุณจะได้ค้นพบที่ส่วนใดของ หน้าแรกไปจนถึงหน้าสุดท้าย เมื่อเคล็ดลับต่างๆได้ แสดงตัวของมันออกมาจนหยุดตัวเองชั่วขณะแล้วจดบันทึกเวลาสถานที่ที่ได้พบมันไว้ บางทีคุณอาจอยากจะรำลึกถึงภายหลัง เพราะมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของคุณเลยก็เป็นได้ โปรดจำไว้ด้วยว่าเมื่อคุณอ่านหนังสือเล่มนี้จบลง จงนำมันไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่ในความเพ้อฝันหรือนิยาย เป้าหมายของเคล็ดลับคือนำข้อเท็จจริงแห่งจักรวาลที่มีอยู่แล้วไปปฏิบัติด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณพร้อมแล้ว คุณอาจเรียนรู้ต่อได้เองว่าจะทำอะไรและอย่างไรในตอนเริ่มต้น คุณอาจจะต้องกระตุ้นตนเองบ้างถ้าจำเป็น คำแนะนำสุดท้ายสำหรับการเตรียมตัวเพื่อให้คุณสามารถนำเคล็ดลับของคาร์เนกี้ไปใช้ก็คือ ทั้งความสำเร็จและความร่ำรวยนั้นล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากความคิดทั้งสิ้น ถ้าคุณเตรียมตัวพร้อมแล้วสำหรับเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ คุณจะได้เพียงแค่ครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนั้นจะเข้ามาสู่จิตใจของคุณเองเมื่อถึงเวลา บทวิจารณ์ บทวิจารณ์หนังสือคิดแล้วรวยแตกต่างจากบทความธุรกิจและหนังสือสร้างแรงบันดาลใจอื่นๆตรงที่เราไม่สามารถอ่านบทต่างๆ กระโดดข้ามไปข้ามมาเพื่อเอาแนวคิดตรงนี้ไปแก้ปัญหาเฉพาะเรื่องนั้นได้ แต่ฮิลเขียนหนังสือเล่มนี้โดยมีการเชื่อมโยงเรื่องต่างๆ ให้สัมพันธ์กัน เพื่อให้เราอ่านจากบทแรกไปจนจบ บทสุดท้าย แนวคิดที่อยู่ในบทหนึ่งอาจ ไปปรากฏในบทต่อๆไป จึงมีความจำเป็นที่ผู้อ่านจะต้องเข้าใจความหมายและเนื้อหาที่สำคัญของแต่ละบทมาก่อน แต่ละบทถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้อ่านจำเป็นต้องอ่านทุกตัวอักษร พิจารณาทุกไอเดีย ทำความเข้าใจทุกแนวคิด และซึมซับมันเข้าไป หนังสือคิดแล้วรวยจึงถูกเรียกว่าเป็นปรัชญาแห่งความสำเร็จเล่มแรก ปรัชญานี้นอกจากจะเก็บรวบรวมสูตรลับในการแก้ปัญหาทางธุรกิจ และยังเป็นหลักการสำคัญที่จะช่วยชี้นำความคิดและการกระทำของเรา ช่วยสร้างเสริมมาตรฐานทางจริยธรรม และสร้างคุณค่าในตัวเราเองอีกด้วย หนังสือเล่มนี้จึงไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแนวคิดของคุณเท่านั้น ยังเปลี่ยนวิธีคิดของคุณอีกด้วย ในการเตรียมหนังสือฉบับปรับปรุงใหม่นี้ ได้มีการวิเคราะห์ทุกแง่ทุกมุมของคิดแล้วรวย และมีการปรับปรุงเนื้อหาดั้งเดิมให้ทันกับยุคสมัย เพื่อให้มั่นใจในการที่จะนำไปปรับใช้ในโลกแห่งธุรกิจของทุกวันนี้ หลักการในคุณภาพของหนังสือคิดแล้วรวย ฉบับเดิมก็คือทุกๆบทล้วนมาจากการที่นโปเลียนฮิลได้นำเสนอตัวอย่างจากชีวิตจริงของเศรษฐี อเมริกันที่ประสบความสำเร็จสูงสุดด้วยตัวเอง ในฉบับปรับปรุงใหม่นี้ยังคงไว้ซึ่งสิ่งที่ฮิลเขียนไว้อย่างครบถ้วน และทางผู้เขียนได้เพิ่มเติมกรณีศึกษาร่วมสมัย ควบคู่ไปกับหลักการของฮิลเพื่อให้ทันต่อยุคสมัยด้วย ในการเพิ่มเติมกรณีศึกษาร่วมสมัยนั้น ส่วนไหนที่ผู้เขียนรู้สึกว่าน่าสนใจสำหรับผู้อ่าน เราก็จะแทรกบทวิจารณ์ไว้เพื่อเสริมข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบัน ส่วนไหนที่ควรหาความรู้เพิ่มเติม เราก็ได้แนะนำหนังสือและสื่อสาระอื่นๆ เพื่อเสริมแง่มุมต่างๆแห่ง ปรัชญาของนโปเลียนฮิลให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ผู้เขียนได้ติดต่อกับนักเขียนที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อความถูกต้องของข้อความในบทวิจารณ์นอกจากนี้เรายังได้ให้ความสำคัญกับไวยากรณ์อักขระและรูปประโยคเพื่อประโยชน์ในการอ่านอีก ด้วย ท่านผู้อ่านซึ่งคุ้นเคยกับฉบับที่ตีพิมพ์ก่อนหน้านี้ จะสังเกตเห็นว่าหมายเลขของบทมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ต้นฉบับดั้งเดิมของคิดแล้วรวยนั้น เริ่มต้นด้วยบทที่ไม่มีหมายเลข แต่เป็นคำนำจากผู้เขียน ส่วนในฉบับปรับปรุงใน ใหม่นี้ได้จัดมันไว้เป็นบทที่หนึ่งและตั้งชื่อ บทเป็นเคล็ดลับแห่งความสำเร็จ ถัดไป จึงได้ เรียงความหมายเลขของบทใหม่ตามลำดับของบทในเล่มนั้นดั้งเดิม บทเดิมที่มีชื่อว่ากามารมณ์ได้ถูกเปลี่ยนเป็นสัมพันธภาพทางเพศ เสน่ห์ดึงดูดและสร้างสรรค์ เนื้อหาในบทนี้ได้ถูกปรับปรุงและอธิบายเพิ่มเติม เพื่อสะท้อนบทบาทของผู้หญิงในสังคมยุคปัจจุบัน ในส่วนของ บทวิจารณ์ทั้งหมดนี้ จะใช้รูปแบบตัวอักษรที่แตกต่างจากเนื้อหาใหม่ ทั้งความยากไร้และร่ำรวย ล้วนเป็นผลิตผลจากความคิด